รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรง
ดังแสงอาทิตย์ส่อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีธนู นี่มาช้าไป หนึ่งสัปดาห์นะคะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ เปิดมาด้วยเพลงพี่แอมสวรักษ์ นะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตติดลมบนกันอยู่เลย ใครที่ทันสมัยเหมือนพี่นะ ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงใช้เพลงนี้ไม่ต้องอธิบายกัน เข้ากันที่เนื้อหาสาระของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมเลย อยู่ในภพลาภะ เขาเรียกดาวประจำตัวดีเลิศประเสริฐศรีในภพลาภะและพันธุสัมพันธ์กัน นะคะ เจ็ดสี่ห้าหก โอ้โห เขาเรียกอะไร เป็นเดือนแห่ง สุขสมอารมณ์หมาย เป็นเดือนแห่งความสุขสันต์ของชาวราศีธนู ดาวดีใหญ่ได้ตำแหน่งให้คุณแก่เช่าชะตาเป็นอย่างมาก ได้เกณฑ์ดี ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะ ยังเดิน พักองศาจรอยู่ก็ตาม หรือเดินไม่ปกติก็ตาม ก็เตือนแค่เรื่องไม่ประมาท ไม่ประมาทเรื่องอะไร เดี๋ยวจะบอก หลังวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ไปแล้ว คุณจะมีโอกาสได้บ้านใหม่ ความหวังใหม่ คาดหวังอะไรไว้ วางแผนให้ดีนะคะ ดาวศุกร์เป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนา เงินทอง ความสุขล้นนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ต้องระวังมีปัญหากับเจ้านาย จะทำให้คุณกลุ้มใจ หรือปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ จะทำให้คุณ เกิดความเครียดเล็กๆน้อยๆนะ ดาวอาทิตย์เป็น สิบเอ็ด แก่ลัคในภพลาภะอีกเช่นกัน ก็ เอ่อ ใครที่คาดหวังตำแหน่ง ยศตำแหน่งอะไรก็ตาม ถามว่าคุณอาจจะได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทำใจนะคะ ทำใจแล้วก็ไม่ต้องเครียด คนเราไม่ได้โชคดีทุกเรื่องไปเนาะ ชาวราศีธนูดวงดีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้ครบสิบอย่างก็ อย่าไปเสียใจ อย่าไปโลภมาก ดาวพุธอยู่ภพที่สิบเป็นลัคนานะคะ เป็นเกษตรช่วงนี้ ใครที่มีดาวพุธดีจะส่งเสริมให้มีความยิ่งใหญ่ มีความสำเร็จในการเจรจาในด้านความรู้ความสามารถ ใครที่อยู่ในช่วงเรียนหนังสือ ก็จะประสบความสำเร็จสอบผ่านสอบดีมีปัญญาผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้นอน แต่ใครที่มีดาวพุธอยู่ตำแหน่งที่เสียต้องระวังคำพูดคำจาการเจรจาการตัดสินใจ นะ การเงินต้องระวังความโลภเป็นเหตุนะคะ เขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ตั้งสตินะ ความโลภจะทำให้คุณหาย เคยฟังนิทานเรื่อง หมากับเงาไหมนะ อันเนี้ยเป็น เป็นต้นตอของเรื่องความโลภ ถ้าใครเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ไปเซิร์ชดูเอานิทานเรื่องนี้นะคะ ยังสอนได้ตั้งแต่เด็กจนโต และสิ่งที่ต้องเตือนชาวราศีธนูคือระวังความเครียดคิดมาก เป็นโรคประสาทหรือเป็นโรคอะไรที่แบบเกี่ยวกับว่าฉันปวดหัว ว่าฉันมึนหัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณประสาทเสีย นะคะ เลขที่เป็นเลขนำโชคของคุณคือ หกสี่หนึ่ง ลองไปดูกันนะ ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้แล้วสำหรับชาวราศีธนู ตอนนี้ก็จะมีข่าว พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่พี่ทำคลิปเนี่ยเกือบจะครบปีหรืออาจจะเกินไปนิดหน่อยนะนะพี่ก็ยังไม่ได้ถอยหลังไปดู แต่ว่าพี่จะลองไลฟ์สดใน TikTok นะคะ เ, เพื่อ จะ ทำความรู้จักใกล้ชิดกับ เอฟ ซี หลายๆคนที่ที่ตามตามกันมาเนาะพี่จะเปิดให้ตอบคำถามสด สักสิบท่าน เพราะว่าระยะเวลาของ TikTok มันจำกัด ถ้าพูดยาวเกินมันก็จะปลิวไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์เราจะไม่จบ แล้วเราจะมี ของขวัญให้กับ เอฟ ซี ที่ช่วยแชร์กดไลค์ ให้พี่ในวันนั้นแชร์ไลฟ์สดให้พี่ในวันนั้นเนี่ยรางวัลที่หนึ่งจะเป็นนาฬิการางวัลที่สองจะเป็นน้ำหอมรางวัลที่สามก็อาจจะเป็นน้ำหอมหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะเราก็จะสุ่มจับขึ้นมาสำหรับแฟนคลับนะยังไงใครที่กดติดตามไว้มันก็จะไปกดเตือนเนาะ นะคะยังไงเป็นกำลังใจกันต่อนะแต่ถ้าไม่มีใครเข้ามาฟังพี่ก็จะพูดจนจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวก็ ไปแชร์กันทีหลังก็ได้ไม่ว่ากันนะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย